เอาละครับ วันนี้เนี่ยผมก็มีเว็บสุ่มหมวก F มาแนะนำนะครับ ก็เป็นเว็บ ที เอช Shop นะครับผมนะ ก็นี่นะครับทุกคนก็จะเห็นนะเขามีโปรโมชั่นนะก็คือใครนับเติมเกิน สองร้อย บาทนะครับ เพิ่มโอกาสสุ่มได้ของ rare ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงเดือนไหนนะครับ ใครที่กำลังดูอยู่นะครับ แล้วอยากได้บัตรสร้างห้อง ห้าสิบ ใบหรือว่าท่าปักธงหรือว่าหมวก F นะครับ ให้ทุกคนนะรีบมาเติมมาสุ่มกันเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มนะครับ เติมเกิน สองร้อย เพิ่มโอกาสเพิ่มเปอร์เซ็นต์คิดดูดิครับอืมก็ลิงก์เว็บนะครับ ผมจะแปะไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์นะครับ ใครอยากเล่นกดลิงก์มาได้เลยนะครับ นี่ครับมีสุ่มบัตรสร้างห้องนะครับ เห็นไหมรางวัลใหญ่สุดก็คือ ห้าสิบ ใบเลยนะครับ เป็นไงแล้วรางวัลน้อยๆก็หลักสิบใบเหมือนกันนะครับ เราก็มาที่ สุ่มของ rare นะครับ วันนี้นะผมก็จะมาสุ่มหมวก F ที่สุ่มของ rare นะครับ เป็นไงก็จะมีท่าปักธงเป็นรางวัลใหญ่นะครับ ลิงก์เว็บนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์เว็บไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ใครอยากจะเล่นนะครับก็กดลิงก์มาได้เลยนะครับที่ใต้ล่างคลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์นะครับ กดลิงก์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ช่วงนี้เขาเน้นแจกนะครับ ทางเว็บนะครับ มีโปรโมชั่นมากมาย เติม สองร้อย ฟรี ห้าสิบ เครดิตนะ วิธีเติมก็กดมาที่เติมเงินนะครับ แล้วก็มาที่แจ้งโอน wallet นะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วให้ทุกคนนะครับเข้าในแอป wallet นะครับ แล้วก็โอนเข้ามาผ่านเบอร์นี้เลยนะครับ แล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับ มากรอกนะครับ จากนั้นก็กดยืนยันแค่นี้ก็เติมเสร็จเลยนะครับ เห็นไหม เป็นไง สามร้อย บาท ย้ำว่าเติมมา สามร้อย บาท เพื่อจะสุ่มหมวก F โอเค เรามาต่อกันเลย let's go เป็นไง มันจะได้หรือเปล่าอะครับ ก็ โหเจ๊เกินไป โอกาสสุ่มได้ของเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คือเว็บดีเกินนะครับ เป็นไง ยังไม่ได้รางวัลนะครับ โอเคครับ มา เราก็ มาต่อเลย let's go ได้หรือเปล่าครับ ไม่ได้รางวัล เฮ้ย มาครับ สุ่มต่อ จังหวะนี้ครับ กดไปเลยครับ ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วครับ คือเราต้องได้ คือต้องได้ได้เลยนะหมวก F เฮ้ยทุกคน ผมได้หมวก F คือ เฮ้ยเว็บนี้แบบเขาแจกจริงนะ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย คือตอนนี้ผมสตันเลยนะครับ แบบว่ากูได้หมวก F ครับ คือถ้าได้ท่าปักธงนี่ กูจะดีใจกว่านี้มากเลย แต่ว่าหมวก F ก็คือหายากแล้วนะครับ โอเคแบบอืม โอเค นี่ครับ ผมก็บอกว่าลองเช็คดูแล้วเขาก็ทำการตรวจสอบแล้วเขาก็มีระบบตรวจสอบแบบโอเคครับ นี่ผมก็ได้ ไอ ดี มาแล้วนะครับ เป็นไง อืม ก็เว็บนี้ก็ดีเลยเนาะ อืม
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผม BOMNH นะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปภาคนะครับผม
เฮ้ยแรปเปอร์ว่ะ
นะตอนนี้ก็เจอแรปเปอร์ clan ตัวเองครับผมก็จะมาสอนเดินเกมทีมสี่นะครับผม อ่าเวลาเล่นกับเพื่อนเล่นกับอะไรนะครับ
แกนำโดดดิ
โอเคครับไปดูกันเลย
สามแปดอะ
โดดมาตอนแรกนะครับ
โคตรเจอเซิร์ฟเวอร์ครับ
ทุกคนต้องดูปืนดีๆนะครับ เล็งปืนปุ๊บเรารีบเข้าไปฟาร์มปืนนะครับเพราะว่าหอดูดาวเนี่ยมันจะมีคนมาตลอดเวลา
เหมือนเป๊ะก็มีนะแบบเหมือน แบบ
เขาเรียกว่าของก๊อปเกรด
คนดีดมาเยอะทุกคนถ้าทุกคนเคยลองลงอ่ะมันจะมีคนมาเรื่อยๆเลยเว้ยเราต้องแบบรีบฟาร์มปืนนะครับ อ่าฟาร์มเสร็จครับตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จแล้วเราก็จะไปบนหลังคาโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลยิงเป้า นี่ครับเราก็จะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ไปซ้อนกัน
ฆาตกร
คัดสกอร์ไหนอะ
เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตี้ตึงนะครับ
ตัว
ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเป็นตี้แรปเปอร์นะครับ
ที่ไปไล่ฟัน
<laughs> มันรู้ได้ไง
เนี่ยมันเป็นตี้ตึง เนี่ยเห็นไปถ่ายแอคแดงอยู่ใน
ตัวเปิดโล่อยู่
ล็อบบี้ครับ
คาบุกิใช่ไหมนะ
ตอนนี้เพื่อนเราเปิดแล้วปุ๊บ
โอ้โหไม่มีตะขบไม่มีจับว่าละทำไม
เอเคไม่มีจับ <laughs> เอ เค ไม่มีจับครับผม
<laughs> ยิงอย่างนั้น
เข้าบ้านก่อน
ครับ ตอนนี้ก็ดูคนดีๆนะครับ อย่าดาวนะครับ ตอนนี้คิดไว้ในใจนะครับทุกคนถ้าทุกคนไปเล่นอ่ะ
ทำไมมันยากตัว
คิดไว้ในใจว่าเราพยายามแบบไม่ดาวเพื่อนจะได้เล่นง่าย
มันยิงแบบหัวไม่โผล่นะพี่
หัวไปดาวปะ ต่อไป
ไม่ไม่
ๆ พยายามสื่อสารกันดีๆนะครับ
ยิงยิงเพลินเลย
มันมันยิงแบบหัวไม่โผล่น่ะน่ะน่ะ
กับเพื่อนในทีม
<laughs> มันรู้มันรู้
ถ้าเราสื่อสารเราดีเราก็จะเล่นง่าย
เฮ้ยล่างเนินมีตัวหนึ่ง ล่างเนินดาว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 
นี่ ผมผมก็ยิงเขาดาวไปแล้วนะครับ
ล็อกนี้อยู่ล็อกล็อก
ยิงเจ็บจังวะ
จังหวะนี้ครับต้องมีคนอ้อมแล้วครับผม เพราะว่า
แล้วผมแล้วผมอ้อมให้แล้วผมอ้อมให้
โดนเปิดดาวจะเสียเปรียบเห็นไหม
หลังต้นมะพร้าว
เดี๋ยวผมก็ จะเดินอ้อมนะครับ
วิ่งวิ่งลงไปซ้ำได้นะหลังต้นมะพร้าวเพื่อนมันยังไม่ชุบ
ขออภัยครับผม
เดี๋ยวพี่ผมกำลังอ้อมอยู่
ไม่สบายด้วย
จะอ้อมพี่จะอ้อม
นี่ครับ ก็ผมก็จะอ้อมลงไปยิงหลังเนินครับ
อ้อมไปไหนอ่ะ
อ้อมไปต้นมะพร้าวอ่ะ
พี่เห็นมันอยู่อ๋อมันชุบแล้วมันชุบตั้งไอ้วอลแล้ว
ต้นมะพร้าวอ่ะ
ตอนนี้ทีมผมก็สื่อสารกันอยู่
น่าจะชุบกันนะเดี๋ยวผมปั๊มเลือดก่อนดีกว่า
ชุบ
พี่อยู่ต้องอ้อมขวาพี่ต้องออกผมบอกเอง
แล้ว
นี่ครับ ต้องมีคนอ้อมนะครับ ซ้อนกันให้ทันนะครับนี่
เห็นป่ะพี่รัน
เห็นพี่รันเดินขึ้นไป ผมก็จะรีบไปซ้อนนะครับ เผื่อพี่รันดาวจะได้ชุบทันนะครับ
ดาวปะข้างหน้าเพื่อนอ่ะ
ทางโลกไม่ดาวไม่ดาว
นี่หลังออกหลังโล่ผมก็เจาะเลยครับ
เอกเอกวิ่งไปฝั่งเอก เอก
ไม่ตอนนี้น่าจะเป็นแรปเปอร์นะครับ
ดาวดาวดาว
ตอนเนี้ย ที่เขาน่าจะแรงสูงอยู่นะ
รอรอรอ
โดนหัวโดนหัวไอ้วอโดนหัว
นี่ครับ นี่ครับสาเหตุที่ซ้อนกันทันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
โอเคมันไม่โผล่พี่ชุบนะ
ดาวปุ๊บชุบได้ทันที นะ ถ้าเราเล่นแยกกันอะชุบไม่ทันนะครับ
มันเปิดโดมันเปิดโดวัดเปิดโดวัด จ่อยบอกได้ปะ
มันมันวิ่งไปข้างหน้าแล้วเอกเอกยิงมาดิเนี่ยตู้หน้าพี่เนี่ยมันวิ่งไปหมดแล้ว
ถอย
มันวิ่งกลับไปตู้แล้ว
ตอนนี้เราก็จะอ้อมเนินไปยิงนะครับ
กล่องนี่ตัวนึงนะ
ตอนแรกผมเห็นพี่รันบอกว่ากล่องกล่องหน้าผมมีตัวหนึ่งตอนแรกผมนึกว่ามันไม่อยู่แล้ว
เนี่ยนะมันยังอยู่แถวตู้นั้นเลยมันออกแล้วออกหลังมันเข้าวิ่งเข้าข้างในตู้อ่ะวิ่งมาฝั่งพี่อ่ะเอก
เพราะว่าพี่รันยิงพกบอมไปใส่ปุ๊บ เนี่ยไม่เห็นโดนใช่ไหม ผมก็นึกว่าไม่อยู่
เดี๋ยว นี่เป็นเลปเปอร์นี่ว่ะ
เนี่ยมันอยู่ตู้หน้าพี่เลย
นี่ชื่อแรปเปอร์ขึ้นแล้วครับชื่อแรปเปอร์
นึกว่าไปละ
เห็นไหมเห็น
ตายนะครับ ที่โดนผมยิง
นี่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 ไอ้นี่ถ่ายแดงไอ้นี่ถ่ายแดง
นั่นแหละมันวิ่ง
อย่าเพิ่งเข้าพรวดพลาดนะครับผม
หลังกล่อง
ดาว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 
ต้องรอเพื่อนนะครับ
นี่เหลือกล่องตรงผมเนี่ยพี่
เดี๋ยวตัวเดียว
นี่นี่ต้องรอเพื่อนนะครับ
กล่องตรงนี้
ตัวเดียว
ผมปั๊มยารอเพื่อน
มาซ้อนหน่อยแต่จะชัด
รู้ว่าเป็นตี้ตึงครับ เราต้องรอเพื่อนนะครับ ถ้าเข้าคนเดียวบางทีอาจจะตายนะครับ
คิดคู่นะ
นี่เห็นไหม
แรปเปอร์
ใช่เนตตี้แรปเปอร์เหรอ
นะครับก็หมดตี้ไปแล้วครับแรปเปอร์
ใช่ใช่มันมีใครซ้ำอยู่ เป็นแรปเปอร์
ที่สาม
สาขาไหนผมไม่รู้นะครับ
ไม่ตัวแรปเปอร์ใครยิงมีคนยิงแรปเปอร์แล้วก็ซ้ำแรปเปอร์ด้วยกันเนี่ย
ผมผม
<laughs> เสียงพี่เอก
เหรอ
อยู่อยู่ตรงโรงพยาบาลอะ
วิ่งที่สาม
ผมยิงยิงตายอยู่ตรงโรงพยาบาลอะ
แล้วก็ตอนนี้เราก็จะฟาร์มเรื่อยๆแล้วก็เดินหาไล่ยิงคนนะครับ
โอ้ยหลังไอ้วอ ตัวนึงเจ็บอยู่นะ
ผมพยายามจะไปชุบเพื่อนนะครับแต่ว่า
เพื่อนโดนไหนจากฝั่งไหนยิงอ่ะ
ตรงสองสี่ศูนย์เนินอ่ะ
ไม่ทัน โดนมันซ้ำนะฮะ
หน้าปั๊มอ่ะ
อืมมันซ้ำเลย
ดาวดาวนัดเดียวเลยนัด
นี่ปั๊มปั๊มมีอีกตัวนะ
ตามเลย
อ่ามี
ในโรงเรียนก็มี
มีตัวนะครับ เราต้องงัด ให้หัวแตกครับ
ปั๊มดาวเหลือด้านล่างไอ้วอชิดหลัง
นี่ก็จะเป็นสกาใหม่นะครับก็จะแรงพอสมควรแหละ
ตรงไอ้วอสองตัว
ไปไปไงอะ
มันรองัดมันมันรองัดหัวผมอะ
เพื่อนดาวครับโดนวาเลตเราก็ต้องรีบไปช่วยนะครับ
โดนบาเลสยิงอ่ะ เหลือตัวเดียวอ่ะ
เหลือตัวเดียวหลังไอ้วอชุบได้อยู่นะ
แล้วถ้าทุกคนไม่วิ่งไปช่วยจังหวะนี้คือทีมเล่นยากครับ
ไปชุบมันปะ ไม่รู้มันชุบกันเปล่า
เหลือสองคน
ผมมีไอ้วอสองชั้นแต่ถ้ามันเจาะ
เนี่ยมีมีเพื่อนยิงกดให้อยู่นะครับ มันจะได้ไม่สนใจเราครับ มันสนใจเพื่อนนะครับตอนนี้
อ่ะสองชั้นก็เฮีย
นี่ครับ มันก็ตายหมดตี้แล้วครับ ว้าวเอเคสกานี่โคตรสวยเลยครับ
ไม่ได้คิวแล้ว ผมไปติด
เนี่ยผมมีทริคให้ทุกคนดูนะครับเนี่ยให้มันเปิดก่อนเราก็จะ
เกี่ยวก็มีเหรอ
ใช่พี่
งัดหัวนะครับ มันจะติดหัวง่ายนะครับ ง่ายกว่าไปงัดหัวมัน ให้มันเปิดแล้วมันนิ่งแล้วเรางัดหัวมันขึ้นอ่ะ
ป้อม
มันจะงัดง่าย เนี่ยเปิดโดวัดนะครับ เนี่ยทุกคนดูนะครับ จังหวะนี้ เดินมาตรงๆครับสกา ปั๊บนี่หัวอย่างดีเลยครับ
ดาวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย
ป้อมใช่ไหม
ผมว่าจะซ้ำแต่ซ้ำไม่ได้
ผมโดนบ้านเขียวยิงพี่
ป้อมดาวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ด้านบ้านเขียวดาว ลงมาข้างล่างหมดละ ลงมาบ้านยาวแล้วข้างล่าง
แล้วก็จะวิ่งไปชาร์จนะครับผม ว่าเขาดาวไปหนึ่งครับ
วิ่งเข้าบ้านเขียวกับปืนละ
ระยะ
ยังไม่ได้ปั๊มยาเห็นแล้ว
ระยะไม่ มองไม่เห็น
นะครับ
ระเบิดก็ไม่มีอยากไปปาระเบิด
เราก็จะรีบเข้าไปชาร์จนะครับเพราะว่าเพื่อนเราเข้าอ้อมไปแล้ว
มันชุบเพื่อนไปละ สองตัวตัวผู้หญิง
เราพยายามดูเพื่อนดีๆนะครับ เพื่อนชาร์จเราก็ต้องชาร์จนะครับ
วางกับดักระเบิดนะ
โอเค ตอนนี้มันก็ดาวไปหนึ่งแล้วนะครับผม แล้วก็พยายามหาตัวมันอยู่นะครับ
มันนี่มันอยู่ทางนี้
หรือบ้านเลย หรือบ้านตอนนี้ ผมไปนี่หลบมุมนี้ รอมันปาด มันไม่ปาดมาเว้ย มันโดดลงล่าง
มันลงล่างเหรอ
หมดปะ
โดนเพื่อนยิงตายนะครับ
ฝั่งนู้นหมดปะ
หมดหมดหมด
ตรงนี้เคลียร์ครับ เราก็จะไปช่วยบนป้อมนะครับ เราประมาทไม่ได้ นี่ผมมีทริคเล็กๆนะครับ
ดาว
คือวิธี
มันเจ็บเจ็บไอตัวนึงอ่ะ
วิธีแก้ทาง skill โรนัลโดนะ
มันเปิดโด้อะ
ทุกคนดูนะ ถ้าทุกคนเดินไปโดนยิงฟรีนะครับ
ต้องคานเข้าไปยิงมัน
ต้องฆ่าอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บเนี่ยครับ มันจะยิงไม่โดนเรานะครับ
เหลี่ยมเตอร์เลยพวกเนี้ย
คือ เราคานเข้าไปอย่างเงี้ย ตามธรรมชาติของคนอ่ะ
มันบ้านแอล
มันจะกระโดดถอยหลังเว้ย แล้วมันยิงติดโล่ตัวเอง ครับ ตอนนี้ผมก็ล่าหาคิวครับ จะได้ที่หนึ่ง จะได้บวกเร็วๆครับ นี่ครับ นี่สกาใหม่ หัวแตกครับผม ก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนอยากดูคลิปเกี่ยวกับอะไรอ่ะ นี่ครับ ก็จบไปแล้วครับผม บวกมานะครับ ทุกคนอยากดูคลิปเกี่ยวกับอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู คอมเมนต์ได้นะทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเดินเกมชิวๆทีมสี่นะครับ ก็ไปแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกัน